สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ เอสพลานาดรัชดานะครับ หรือว่า ข้างบนที่เป็นเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ครับผมที่เป็นโรงละคร วันนี้เรามาดูนี่เลย แปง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  ตั๋วนี้ครับความจริงแล้วมันเป็นรอบ1 สิงหา แต่ว่า เกิดอุบัติเหตุอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันจำไม่ได้ว่าเหมือนณเดชน์เขา ล้มหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับเกิดอุบัติเหตุทางแขนทางขาอะไรอย่างหนึ่งแต่เราไปหาข้อมูลมานะครับ คือเขาเกิดอุบัติเหตุตรงนั้นแล้วผมก็ ถูกเลื่อนตั๋วมาวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้ ยืมกัน เลื่อนมา ใกล้ๆวันเกิด ก็เลยคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นของขวัญวันเกิดอีกชิ้นหนึ่งได้ในปีนี้ โอเคเดี๋ยวเรากินข้าวก่อน โอ้เน่ณเดชน์วันนี้เราต้องเจอกันนะครับ คุณซาลีฟแล้วก็ นี่ครับผมเรานักแสดง ฟ้าจรดทราย เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศ ตอนนี้เราก็จะ เข้าไปที่ข้างในโรงละครนะครับ ดูบรรยากาศนะ
ด้านนี้เลยค่ะ ไม่ต้องมีเครื่องดื่มมานะจ๊ะน้ำดื่มรบกวนวางไว้ข้างบันไดเลื่อนนะคะไม่อนุญาตให้นำขึ้นค่ะ
ตอนนี้เราเข้ามากันที่โรงละครแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปข้างในโรงละครแล้ว
สำหรับท่านที่ยังไม่ได้แสดงบัตรจอดรถ สามารถนำไปแสดงจอดได้ที่เคาน์เตอร์ Ticket Box Office ของไทยยูเนียนที่บริเวณล็อบบี้ชั้น 4 ของโรงละครค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการแสดงบัตรจอดรถหรือออก
ทุกคนเลยนี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ตอนนี้คือทุกคนรอเข้า ข้างในโรงละครแบบเยอะมากเลยนะครับผมแต่ระหว่างที่เราขึ้นมาก็คือ เราจะได้ตัวนี้มา เป็น เขาเรียกอะไรอะ ฟอริโอเหรอ น่าจะใช่ ก็ได้มันจะเป็นรายชื่อนักแสดงรายชื่อบทเพลงที่เขาจะแสดงแล้วก็ แผนที่นั่งอะไรประมาณนี้ แล้ววันนี้เรารู้สึกว่าเราจะนั่ง B เหรอ น่าจะ B อ่ะเนี่ย ดูในนี้มันเหมือนไกลใช่ไหมครับทุกคนแต่ว่าความจริงเราเข้าไปข้างในโรงละครแล้วมันก็ไม่ได้ไกลมากนะครับเราจะน่าจะนั่ง B นะ ถ้าจำไม่ผิด โอเค เดี๋ยวเราจะ รอ อยู่ โอ้โหขนาดโปสเตอร์แล้วเนี่ยโคตรหล่อเลย เธอคือฟ้า ทรายคือฉันความต่างของสองเราเธอมาเจอกัน
บัตรหนึ่งใบต่อหนึ่งท่าน และทางโรงละครไม่อนุญาตให้บันทึกภาพและเสียงทุกชนิดขณะชมการแสดงสำหรับท่านที่ต้องการ
ทุกคนครับตอนนี้เรา จบไปหนึ่งองค์แล้วนะครับก็ ตอนนี้ก็คือรอ พักเบรก15 นาทีอะครับ ตอนนี้ทุกคนก็ออกไปเข้าห้องน้ำแล้วก็คือเขาจะให้พักเราพักเบรก15 นาที ก่อนที่ จะเริ่ม แต่ว่าพอดีว่าก่อนที่เราจะเข้ามาในโรงละครเรา เตรียมตัวมาแล้วอย่างดีนะคือในระหว่างนี้ก็จะมีแบบผีเข้ามา ขายของตลอดเลยนะครับ โอเคแต่ว่าถ้าเราออกไปแล้วแล้วเรากลับมาไม่ทันละคือเราต้องรอ จนกว่า จะ คือรอจังหวะครับจะมีเจ้าหน้าที่เขา พาเราเข้ามา โอเค ทุกคน ก็ ยังไงเดี๋ยวเราจะ พักเบรกกัน15 นาทีนะครับเดี๋ยวช่วงที่ละครเล่นเราก็จะไม่สามารถถ่ายได้แล้ว โอเค
มาก ๆ ทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเสียงหัวเราะเสียงปรบมือหรือเสียงอะไรก็ตามนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆคนมากนะครับ เพราะว่าละครเวทีจะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อ มีคนดูครับ
เรามาพูดถึงกิจกรรมล่าสุดที่ทางแฟนเพจที่โพสต์ลงไปในโซเชียลกันบ้างดีกว่านะครับ นั่นก็คือกิจกรรมผม
แต่สำหรับวันนี้นะครับ เรามาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกดีกว่า พวกเราจัดแถวเลย เดี๋ยวผมจะนับ 1 2 3 แล้วพวกเรานะครับจะมองกล้องคุณผู้ชมชั้น 1 แล้วนับอีก 1 2 3 เงยหน้าขึ้นไปมองกล้องคุณผู้ชมชั้น 2 แยกกัน 2ช็อตนะครับผม ชั้น 1 พร้อมไหมครับ พร้อมนะ โอเค ถ้างั้นวันนี้มีท่าอะไรไหมครับ เฮ้ย ท่านี้ท่าหัวใจนะครับ โอเค พี่กบได้ไหม
ทุกคนครับตอนนี้ก็ ละครเวทีจบแล้วนะครับ ทุกคนก็กำลังจะ ทยอยกันออก อยากจะบอกว่า เพลงมันเพราะมาก เพลงมันแบบ เพลงโคตรเพราะเลยแบบ คือเพลงมันเพราะจริงๆอ่ะ เพลงแบบ โอ้ หลับตานี่เหมือนแบบยืนอยู่กลางทะเลทรายเลยอ่ะแบบ